สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic ทู ทู นั่นเองถามว่าเกมนี้ชื่อว่าเกมอะไรก็คือ Draw a Stick Man Epic ทู A Fast The Quest to Stop Fast Water เกมที่ไม่รู้มันเล่นมาเพื่ออะไรนะครับแต่เกมนี้ก็ถือว่าหนุกอยู่นะครับเรียกว่าติดอันดับเลยก็ว่าได้ โอเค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  โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างเกมอามังอามังอามัง โอเคนะครับก็นะครับ ไม่ใช่ที่ผมใช้นะครับเป็นโฆษณาอามัง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นี่คือเข้า ไม่แน่ในต่อไปจะทำคลิปภาคก็ได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตั้งแต่แมป อะไรมานะเลย แต่ก็มาแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วยนะคะอันนี้ผมโกงเอาอะมั้ง Stone Sand Water Chowder เอา stickman ดีกว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดเกมนี้จะให้ใครว่าจะให้วาดตัวอะไรมาก็บอกมาได้ครับผมวาดได้หมดทุกตัว
เหรอ
ใช่ ให้พี่ผมพูดด้วยแต่ผมตอนนี้ผมจะวาดจับตัวนั่นก่อนไว้ผมจะมาวาดพุงจิตตินนะครับ
<laughs> อะไรนะ
พุงจิตติน เออ
เพื่อนเพื่อนปะ
นี่ ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนอยากพุงจิตตินให้เท่ๆแม่งเลยเฮ้ยพุงจิต
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือถืออะไรอะก้อนขี้เอ้ยไม่ใช่ดาบ
เฮ้ยต้องให้พุงจิตตินเป็นซุปเปอร์ไซย่า
โอ้โหผมทองเลยดูดิ
แตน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 
ขี้ปลาอยู่หัว <laughs> บางคนเดี๋ยวคิดไปมั่วอีกเลยขี้ปลาอยู่หัว จบเลย
เราจะมาให้พุงจิตตินใส่เสื้อผ้า
เก็บผ้าคุณขี้ก้างแมน พูดตัวแห้งมากเลยอะ ผีปอบเปล่าเนี่ย
เออไม่รู้ว่าจะวาดตัวอะไรอ่ะ
เป็นปอบเลยนะฮะ แสงอะ เด็กไม่แรงอีก แสงอะไรเนี่ย ลูกตาต้องหล่น
เขาจะว่าให้หน้าตาน่ารักหน่อยนะครับ
โอ้โหลูกตาเท่เก๋อะ
โอเคนะคะ ชื่อว่าเขียนจากว่ากิตตินโอเค
กินตีน
งั้นกออี
กินตีน
กิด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 
กินกินตีน
กิด อันนี้ผมเขียนให้ได้ถูกที่สุดเลยนะคะเพราะผมไม่เคยเห็นชื่อ
กิก กิกอะไรนะ
กิตินกิตตินกิตดินกิตตินกิตติน
เฮ้ยอย่าติดลิขสิทธิ์เขาอีกมากิดดินกิดเติงอะไรกินตีน
โอ้ยเอาเอากิตตินนี่แหละกิตตินเออกิตตินกิตตินเดี๋ยวแม่งเขียนมันกิตตินอีก
กิ กิกตีน
โอเค
กี่ชาติมันก็ไม่รู้
แล้วจะนั่นเดี๋ยววันนี้จะวาดเป็นนั่นอะไรนะ นั่นคนรู้จักไอ้นั่นปะเอารู้แล้ววาดอะไรดี
ดินโด
เออ ฉลาดดีฉลาดดีแล้วอ่าน
สีม่วง ดินดินโดดินโดฉบับเด้งเด้งดึงดึง เอองั้นแหละ ขึ้นมากลางนิดนึง
ไม่เอาโค้งไม่เอาโค้ง
เออ
จะเอาตรงๆ
โอ้โหชัดเลยว่าดินโด
เอายาวๆด้วย
โอเค ยาวๆนะบางคนคิดว่ามันเป็นอะไรเป็นไส้กรอกนะเอ้ยเดี๋ยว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 นี่มันไม่สมจริงคุณมันต้องอย่างนี้เลย
อย่าบอกนะว่ามีนั่นด้วย
ไม่มันต้องมี น้ำหนองไหล นี่สมจริงไหมเนี่ยล่ะ
ไม่อย่าลืมนะครับว่าว่าว่าสิ่งที่สมจริงวันนี้ต้องมีเส้นเลือดด้วย
โอ้โห คลิปนี้ต้องยกให้เป็นสิบแปดบวกของเทนะ
ดินโดเขียนยังไงวะ D I N D O ดินดู
ดินดู
จะไม่รู้เขียนยังไงนะครับแต่ช่างไว้เถอะ
ดิน
ดินดู
ใช้ดินดู
เออชื่อเท่ดีว่ะ ชื่อมันเท่จัด
โคตรเท่เลย
กิตตินกิตติน กิตตินกิตตินกิตติน กิตติน นี่ ดู
โอ้ย
มันตัวอะไรวะเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์แน่ติดลิขสิทธิ์แน่
อาวุธนี้ขนาดชั่วร้ายขนาดเรียกว่าบรรลัยขนาดไหนก็ต้องขอขออภัยด้วยนะครับ เรียกว่ามันโหดเกินไป เดี๋ยวคลิปนี้จะต้องได้มี การโดนตอบรับอย่างสิ้นเชิงเพราะมันดูตลกอะ แล้วคลิปนี้จะต้องมีแบบ บาปบ้างบาปบ้างเพราะลอกเลียนจากเพื่อนมานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะเพื่อนผมเป็นคนสิบแปดบวกอยู่แล้ว
ใครแฝง ใครสิบแปดบวกวะ
กิตตินไงไม่รู้จักเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
กิตตินกิตติน อย่าพูด
โหคนสามตา
ไหนว่าคนสามตา
แล้วก็ขี้ก้างแมน
โอ้คุณวาดไม่เก่งวาดตามผมไม่ได้
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ดินโดวิเศษมหัศจรรย์มีแสงขึ้น
นั่นยังมันมาอีกแล้ว คลิปนี้เราอาจจะต้องขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป cast เกมอื่นแทน
เนมสติ๊กแมน โคคุย เค โคคุย
โอ้โหไอ้
ไอแอมโคคุย My name โคคุย
ชื่อแม่งบรรลัยลือมาก
โอ้โหที่ซอยสั้นไงเนี่ยเขียนได้ไง
เอาไปเอาไปเพื่อนเอาไปเอาเพื่อนเอาไปเพื่อน
โอ้โห
ทำไมตัวมันเบ้าคนนี้
みんな可愛い子を見に行っちゃったら、誰が私を守ってくれるの？
ได้คอย
携帯渡して。ゲームの中で私を守ってくれる人を待ってるよ。
เกมเลยวะ
シャンサーダー点数。
ไม่เอาไม่เอาคลิปนี้เราขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเฮ้ยของ <laughs> มันมาอีกแล้ว กินเหม็นๆสีน้ำตาลมันคืออูจิอูจิ
อุน J E Y
แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ขอทำอะไรมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เลย
J R A Y อุน อุนจี
<laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำคัญไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมาใหม่มือใหม่ไม้หมดมือเก่ากดซับให้หมดนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับ ขอบคุณครับ